ตกผลึกประเทศไทยไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญพัฒนาเศรษฐกิจประเทศนี้ไม่ได้นะครับ อยากพัฒนาประเทศต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อน อยากพัฒนาเศรษฐกิจต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อน ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ครับ ตอนนี้นะครับมีผลการวิเคราะห์นะครับของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับบอกว่าณเวลานี้นะครับปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยก็คือโครงสร้างเศรษฐกิจที่มันไม่สามารถที่จะโตไปได้มากกว่านี้แล้วครับ เพราะว่าณปัจจุบันนะครับมีการผูกขาดของตลาด หลายๆอุตสาหกรรม ตั้งแต่อุตสาหกรรมค้าปลีกค้าส่ง ตั้งแต่อุตสาหอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์ ตั้งแต่อุตสาหกรรมพลังงาน ตั้งแต่อุตสาหกรรมสื่อสาร ตั้งแต่อุตสาหกรรมไฟฟ้า ตั้งแต่อุตสาหกรรมน้ำมัน ตั้งแต่อุตสาหกรรมน้ำตาล ตั้งแต่อุตสาหกรรมน้ำมันพืช มันถูกผูกขาดไปหมดเลย แล้วใครเหรอครับ ที่จะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่มาลงทุน ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าลงทุนไปก็แพ้ แล้วมันจะเกิดการแข่งขันได้อย่างไร แล้วก็จะเกิดการลงทุนอุตสาหกรรมใหม่ๆได้อย่างไร ในเมื่ออุตสาหกรรมเดิมๆที่มีก็มีคนเล่นหน้าหน้าเก่า ที่ผูกขาดตลาดไว้หมดแล้ว แล้วจะหวังอะไรล่ะครับ ในการที่จะมีการลงทุนอุตสาหกรรมใหม่ๆ หรือว่าการลงทุนเพื่อเกิดการแข่งขัน พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยของของคนไทย ไม่มีหรอกครับ เป็นเป็นไปไม่ได้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับรัฐธรรมนูญล่ะครับ คำถามเลยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าหน้าตารัฐมนตรีครับ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาหน้าตารัฐมนตรีคนเดิมหมดเลยนะครับ แล้วอำนาจมันเคยเปลี่ยนมือด้วยเหรอครับ อำนาจไม่เคยเปลี่ยนมือนะครับ เมื่ออำนาจไม่เคยเปลี่ยนมือ มันก็ จะเกิดการผูกขาดอำนาจ เมื่อการผูกขาดอำนาจก็จะเกิดการเอื้อกลุ่มคนหรือกลุ่มทุนแค่ไม่ไม่มีแค่ไม่กี่กลุ่มไงครับ มันถึงเป็นปัญหา ถ้าคุณไม่รู้จักที่จะผ่องถ่ายอำนาจออกจากกลุ่มคนกลุ่มเดิม แล้วจะมีการพัฒนากลุ่มคนหรือกลุ่มนายทุนใหม่ๆได้อย่างไร ในเมื่อกลุ่มที่มีอำนาจก็ยังเป็นคนเดิมๆก็ยังเป็นคนหน้าเดิม กลุ่มเพื่อไทยก็ย้ายมาจากพลังประชารัฐ พลังประชารัฐก็ย้ายมาจากเพื่อไทย รัฐบาลก็มาจาก คนหน้าเดิมๆ ไม่มีการเปลี่ยนมือเลย อำนาจของประเทศไทยยังคงถูกผูกขาด อยู่กับกลุ่มทุนกลุ่มเดิมๆเสมอ ดังนั้น เราอยากที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอะแต่มันถูกผูกขาดจากการผูกขาดตลาด แล้วจากการผูกขาดตลาดเกิดจากอะไร ก็เกิดจากการผูกขาดอำนาจไงครับ แล้วการผูกขาดอำนาจมันเกิดจากอะไร ก็เกิดจากการ ที่มีรัฐธรรมนูญแบบนี้ไงครับ ที่ไม่รู้จักการผ่องถ่ายอำนาจให้กับคนอื่น ไม่รู้จักการกระจายอำนาจให้กับคนอื่น แล้วก็ไม่รู้จักการเคารพเสียงของประชาชน คุณไม่เห็นปัญหาเหรอครับ ทุกๆครั้งที่มีการเลือกตั้ง ประชาชนก็มีความหวัง แต่มาเลือกตั้งไปแล้ว คนที่ควรจะได้เป็นนายกก็ไม่ได้ พรรคที่ควรจะได้เป็นรัฐบาลก็ไม่ได้ อย่างนี้เหรอครับที่จะบอกว่า รัฐธรรมนูญนี้มันดีอยู่แล้ว ถ้ายังคงเป็นรัฐธรรมนูญแบบนี้ กลุ่มอำนาจยังคงผูกขาดแบบนี้ กลุ่มนายทุนก็ยังผูกขาดแบบนี้ ประเทศนี้เศรษฐกิจประเทศนี้ไม่มีทางพัฒนา นี่แหละครับมันคือการเชื่อมโยงกัน ถ้าไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มีทางครับที่ชีวิตความเป็นอยู่ หรือรายได้จะดีขึ้น หรือค่าใช้จ่ายจะลดลง หรือคุณภาพชีวิตของคนไทยจะดีขึ้น ไม่มีทาง ฝากให้คนไทยช่วยพิจารณาครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย